สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า รันตี แต่งผีปลุกปีศาจ เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง เมื่อเธอไปพัวพันกับสิ่งที่มองไม่เห็น จนมันทำให้เธอต้องพบเจอกับเหตุการณ์อันน่าขนลุก เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่ตอกเล็กๆในตลาดสดของประเทศอินโดนีเซีย เราก็จะได้พบกับรันตี หญิงสาวผู้สู้ชีวิต เธอต้องตื่นเช้าทุกวัน เพื่อมาขายไก่ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง แต่ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ร้านที่เธอทำงานอยู่นั้น คือร้านของนางเดียน หญิงที่เป็นแม่ของโบโว สามีของเธอนั่นเอง นางเดียนเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ไม่พอใจใครก็ด่ากราดไปหมด แต่ตอนนี้ก็เริ่มเบาลงแล้วเพราะเธอล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ อย่างไงก็ตาม ชีวิตของรันตีก็ไม่ได้สวยหรู เธอเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แถมมีภาระที่ต้องดูแล ไม่ว่าจะเป็นหนี้สิน หรือเรื่องลูกที่กำลังจะเข้าเรียน เธอจึงจำเป็นต้องทำงานหนัก เพื่อเก็บเงินให้ได้มากที่สุด ซึ่งต่างจากซีตี หญิงที่เป็นลูกสะใภ้เหมือนกัน ในแต่ละวันก็ไม่ทำอะไร เธอเอาแต่กดมือถือ แถมยังขายของมั่วไปหมดจนบางครั้งรันตี ต้องตามเก็บออเดอร์ให้ลูกค้าใหม่ แต่ก็ยังโชคดีนะครับ ที่มีกีตาร์ลูกสาวคนสุดท้องของนางเดียน ได้มาคอยช่วยเธอเอาไว้ รันตีกับกีตาร์จึงสนิทสนมกัน และไว้ใจกันมากที่สุด ส่วนทางด้านโบโวสามีของเธอ เขาก็ไม่ค่อยอยู่นะครับ เนื่องจากเขาต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ รันตีที่เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยบ่น เธอกลับมาถึงบ้าน ก็ต้องดูแลนีน่าต่อเพราะนีน่าคือลูกสาวคนเดียวที่เธอมี แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ถูกใจนางเดียนเหมือนเดิม นางเดียนชอบพูดกันแนะกันแหน หาว่ารันตีขาดตกบกพร่องในหน้าที่ ขนาดข้าวยังไม่สามารถทำให้ลูกกินได้ รันตีก็พยายามอธิบายนะครับ ว่าเธอออกไปทำงานตั้งแต่เช้าตรู่เนื่องจากมีออเดอร์ค้างมากมาย แต่เธอก็ไม่เคยลืม ตอนขากลับเธอก็แวะซื้อข้าวมาด้วย กีตาร์ก็ยืนยันอีกเสียง ว่ารันตีไม่ได้ลืมจริงๆแต่นางเดียนก็บอกนะครับ ว่าอาหารตลาดมันรสชาติจืดชืด รันตีที่ไม่อยากมีปัญหา เธอจึงไปเข้าครัวเพื่อจะทำอาหารใหม่ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ต่อมา ก็ถึงเวลาที่นีน่าต้องไปโรงเรียน รันตีจึงวานให้กีตาร์ไปส่งแทน เนื่องจากวันนี้เธอมีธุระต้องไปส่งโบโวขึ้นเรือ และในระหว่างนั่งรถ เธอก็ได้พูดถึงความน้อยเนื้อต่ำใจ ที่โบโวไม่เคยช่วยเธอเลย ทั้งที่เห็นว่าเธอถูกแม่ของเขาข่มเหงตลอด เธอจะย้ายออกไปก็ไม่ได้ เพราะไม่มีคนคอยดูแลลูกให้ ทางด้านโบโวจึงรับปากนะครับ ว่าต่อไปนี้เขาจะปกป้องเธอเอง พอพูดจบเขาก็ดึงเธอเข้ามากอด ซึ่งมันเป็นเวลาที่แสนอบอุ่นมากๆ แต่ก็ได้แค่แป๊บเดียว เพราะเขาต้องไปทำงานแล้ว รันตีที่ส่งเขาขึ้นเรือ เธอก็ได้แต่มองคล้อยตามด้วยความคิดถึง จนเวลาผ่านไปสักพัก รันตีก็ได้กลับมาถึงบ้าน แล้วเธอก็ถูกนางเดียนต่อว่า ที่เธอไม่ได้ใส่ใจดูแลลูก ปล่อยให้คนอื่นดูแลแทน จนตอนนี้นีน่าต้องเข้าโรงพยาบาล พอได้ยินแบบนั้น รันตีก็รีบไปหากีตาร์นะครับ และสิ่งแรกที่เธอพูด ก็คือคำว่าขอโทษ ที่เธอดูแลหลานไม่ดี ทำให้มีนาเกิดอุบัติเหตุโดนรถชน ต้องส่งเข้าห้อง ICU พอรันตีได้ยินแบบนั้น เธอก็แทบจะเป็นลม เธอรีบไปถามกับคุณหมอ ว่าอาการของนีน่าหนักหรือเปล่า คุณหมอก็แจ้งว่า มีเปอร์เซ็นต์รอดแค่ 10% เท่านั้น รันตีก็พยายามตั้งสติ บอกกับคุณหมอว่าทำยังไงก็ได้ เธอยอมทุกอย่าง โปรดช่วยชีวิตลูกของเธอด้วย คุณหมอก็บอกว่าให้เธอใจเย็นๆ เพราะยังเหลือขั้นตอนผ่าตัดอีกครั้ง แต่มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ ทางด้านรันตีก็รับปาก ว่าเธอจะหามาจ่ายให้ได้ ในวันนั้นรันตีก็ไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ เธอคอยดูอาการของลูกอย่างไม่ห่าง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่มียายแก่คนหนึ่งได้เข้ามาทัก ยายแก่คนนั้นเห็นว่ารันตีไม่ได้กินข้าวมาทั้งวัน เธอจึงเอาข้าวมาให้ แต่รันตีก็ไม่ได้รับนะครับ เพราะเธอน่ะกินไม่ลง ยายแก่จึงบอกว่าอย่าไปคิดมาก เดี๋ยวอาการของลูกสาวก็ดีขึ้น พอได้ยินแบบนั้นรันตีก็ถึงกับชะงัก เธอแปลกใจว่ายายแก่รู้ได้ยังไง ว่าเธอน่ะมีลูกสาว ทางด้านยายแก่ก็ไม่ตอบนะครับ เธอบอกแค่ว่าการรักษา ไม่จำเป็นต้องพึ่งแพทย์เสมอไป วิธีแก้ปัญหามันมีหลายทาง พอพูดจบยายแก่ก็ได้ยื่นนามบัตรให้ แล้วเธอก็เดินจากไป ซึ่งตอนนั้นกีตาร์ก็ได้เข้ามาพอดี เธอจึงถามว่ายายแก่คนนั้นเป็นใคร แต่รันตีก็ไม่ได้ตอบ จนเวลาผ่านมาหลายวัน ทางโรงพยาบาลก็ได้เสนอค่าผ่าตัดของนีนา แต่ด้วยความที่ค่าใช้จ่ายมันสูง รันตีก็เงินไม่ถึงนะครับ เธอพยายามติดต่อหาโบโว แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ เนื่องจากกลางทะเลไม่ค่อยมีสัญญาณ เธอจึงมาปรึกษากับทุกคนในบ้าน ทางด้านซีตีก็ไม่มีเงิน บายูสามีของเธอก็เล่นไก่จนหมด กีตาร์จึงเสนอว่าเอาอย่างนี้ดีไหม บ้านหลังนี้พอจะขายได้ แล้วเราค่อยไปซื้อบ้านหลังที่เล็กกว่าเดิม บายูที่ได้ยินเขาก็ไม่เห็นด้วย กีตาร์ก็บอกว่าเรื่องนี้มันเร่งด่วน จำเป็นจะต้องใช้เงิน นางเดียนที่ได้ยินก็ไม่ได้ว่าอะไร เธอบอกว่าการขายบ้านมันไม่ใช่เรื่องง่าย ก็จะขายได้ต้องใช้เวลา รันตีที่ได้ยินก็ร้องไห้นะครับเธอบอกว่าหากนีน่าไม่ได้ผ่าตัดครั้งนี้ คงจะไม่รอดถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยก็ตามแต่เธอก็จะทำให้ดีที่สุด วันต่อมา นางเดียนก็ได้บอกให้ซีตีเตรียมรถเพื่อที่เธอจะไปเยี่ยมนีน่าที่โรงพยาบาล แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ ก็มีรถได้มาจอดที่หน้าบ้าน พร้อมกับนีน่าที่เดินลงมา ทุกคนที่เห็นก็ตกใจนะครับว่านีน่าหายได้ยังไง นายหมอบอกว่าอาการของเธออยู่ในขั้นวิกฤต ทางด้านซีตีก็ค้างคาใจนะครับเธอถามกับบายูว่าไม่รู้สึกแปลกๆหรอ บายูก็บอกว่าอย่าไปคิดมากนีน่าหายนะมันดีแล้ว เราจะไม่ได้ขายบ้าน แต่หลังจากวันนั้น รันตีเริ่มมีท่าทีแปลกๆนะครับจากที่เธอเป็นคนขยันทำงานแต่นี่เธอเอาแต่เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านปิดบ้านตั้งแต่หัวค่ำไม่สุงสิงกับใคร ทางด้านซีตีที่เห็นว่ามันมืดเธอก็พยายามเปิดหน้าต่างออก ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่มีเสียงเคาะประตูได้ดังขึ้น พอเธอเดินไปดู สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าคนคนนั้นคือรันตีกับนีนา ที่เพิ่งกลับมาจากข้างนอกคำถามต่างๆก็ผุดเข้ามาในหัว ว่าแล้วใครกันล่ะที่เธอเห็นเมื่อกี้นี้ พอถึงตอนค่ำ ซีตีก็ได้มาถามกับกีตาร์ ว่าไม่รู้สึกแปลกๆบ้างหรอ ตั้งแต่นีน่ากลับมาจากโรงพยาบาล รันตีก็เหมือนจะเปลี่ยนเป็นคนละคน ทางด้านกีตาร์ก็บอกนะครับว่าอย่าพูดเรื่องไร้สาระเลย ทำงานก็เหนื่อยมากแล้ว กลางดึกในคืนเดียวกัน หลังจากที่บายูกลับมาจากเล่นไก่ เขาก็หิวบะหมี่ เขาจึงวานให้ซีตีไปทำให้ แต่ในขณะที่เธอต้มน้ำ จู่ๆก็มีอึ่งได้กระโดดลงไปในหม้อ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่เธอได้ยินเสียงที่ดังมาจากห้องน้ำ พอเธอเดินเข้าไปดู ก็เห็นว่าเป็นรันตี ที่กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานและดูเหมือนว่าเธอจะเล่นอยู่กับใครบางคน ซีตีจึงแอบถ่ายคลิปเอาไว้ แต่พอรันตีได้เดินออกไป เธอก็ใช้โอกาสนี้เข้าไปดูแต่ก็พบว่าในนั้นไม่มีใครอยู่เลย พอถึงตอนเช้า คลิปของรันตีก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกโซเชียล คนในตลาดที่ได้ดูก็หาว่าเธอมีพฤติกรรมแปลกๆรันตีที่ทนไม่ไหว ก็พุ่งเข้าเล่นงานซีตีทันที เธอขู่ว่าถ้ายุ่งเรื่องของเธออีกเธอไม่ปล่อยไว้แน่ กลางดึกในคืนวันนั้น หลังจากที่บายูกลับมา เขาก็หิวบะหมี่เหมือนเดิมนะครับซีตีจึงต้องลุกไปทำให้ แต่ในขณะเดียวกัน รันตีก็ได้เข้ามา แล้วเธอก็เอามือล้วงลงไปในหม้อร้อนๆจากนั้นก็หยิบบางอย่างขึ้นมา พอซีตีได้เห็นก็ถึงกับอ้วกแตกเนื่องจากสิ่งนั้นมันคือคางคกที่ถูกต้มจนเปื่อย ซีตีที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงจะรีบไปบอกกับบายูแต่พอเธอเปิดผ้าห่มออกเท่านั้นแหละเธอกลับเห็นว่าตรงนั้นเป็นรันตีที่นอนอยู่ แล้วรันตีก็เล่นงานเธอทันที พอถึงตอนเช้า ก็ไม่มีใครพบกับซีตีอีกเลย พวกเขาก็งงว่าเธอหายไปไหน ทางด้านรันตีก็นั่งเงียบนะครับเธอทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ส่วนทางด้านนางเดียนที่อยู่คนเดียว เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างแปลกๆหนังก็เผยให้เราเห็นว่า ในตอนนั้นที่ด้านหลังของเธอ มันมีผีตนหนึ่งได้ยืนอยู่ และในช่วงนั้นไก่ของบายูก็เริ่มตายอย่างเป็นปริศนา ซึ่งก็ไม่ใช่ฝีมือของไก่นะครับเป็นฝีมือของรันตีนั่นเองเธอจัดการกับไก่เพื่อทำพิธีกรรมบางอย่าง และในวันเดียวกัน บายูก็ได้ไปเล่นไก่เหมือนเดิมแต่ในตอนนั้นเขาก็เห็นว่าซีตี กำลังยืนมองเขามาจากไกลๆ เขาที่เห็นจึงจะรีบเข้าไปหาเธอ แต่เดินยังไงมันก็ไม่ทัน พอถึงตอนค่ำ เหตุการณ์อันน่าขนลุกก็ได้เกิดขึ้น เมื่อบายูเห็นว่าที่หลุมหลังบ้าน มันมีร่างของใครบางคนได้ถูกฝังอยู่ เขาที่ขุดขึ้นมาดูก็ถึงกับแทบช็อกเมื่อเขาเห็นว่าร่างนั้น มันคือร่างของซีตีภรรยาของเขาเอง เขาที่คิดว่ารันตีเป็นคนทำเขาจึงรีบบึ่งตรงเข้าไปหาเธอ กีตาร์ที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงได้เข้ามาห้าม และดูเหมือนว่าแม่จะรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เธอบอกให้ฝังร่างของซีตีเอาไว้หลังบ้าน และห้ามให้ใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาด ในตอนนั้นทางด้านนีน่าก็ได้ถามกับแม่นะครับว่าแม่น่ะเป็นคนจัดการกับป้าซีตีจริงๆหรอ รันตีก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง และที่มันเป็นแบบนี้เกิดจากปีศาจได้สิงร่างของเธอนะครับมันครอบงำเธอบางเวลา บางครั้งเธอก็มีสติแต่บางครั้งก็จำอะไรไม่ได้ พอถึงกลางดึก ทางด้านบายูก็ได้ทำตามที่แม่บอกเขาฝังร่างของภรรยาเอาไว้ที่หลังบ้านแต่ในตอนนั้นเขาก็เห็นเงาแวบๆที่เดินผ่านไป เขาที่คิดว่าเป็นรันตี จึงจะเข้าไปเล่นงานเธอ แต่หารู้ไหมว่านั่นไม่ใช่เธอนะครับนั่นคือปีศาจ จึงทำให้เขาถูกเล่นงานแทน และครั้งนี้กีตาร์ก็เห็นทุกอย่างเธอพยายามทับกับรันตีว่าทำแบบนี้ทำไม รันตีก็ไม่ได้ตอบนะครับเธอรีบวิ่งเข้าไปในห้อง และขังตัวเองเอาไว้ในนั้น แต่พอผ่านไปสักพักเธอที่มีสติกลับคืนมา เธอก็เผยให้รู้ว่า เธอน่ะถูกปีศาจเข้าครอบงำ มันจะเล่นงานทุกคนในบ้านหลังนี้ พอได้ยินแบบนั้นกีตาร์ก็รีบไปตามอุสตาดท่านหนึ่งมา เพื่อที่จะให้เขามาช่วยจัดการ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ไหว โชคดีที่ตอนนั้น โบโวได้กลับมาพอดี กีตาร์จึงได้เล่าทุกอย่างให้เขาฟัง เธอบอกว่าหลังจากที่นีน่าหายป่วย รันตีก็เริ่มมีอาการอย่างที่เห็น ไม่รู้ว่าเธอไปทำอะไรมาหรือเปล่า แต่จำได้ว่าวันที่อยู่โรงพยาบาล เห็นรันตีคุยกับยายแก่คนหนึ่งแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร พอได้ยินแบบนั้น โบโวกับกีตาร์ก็จะไปตามหายายแก่นะครับแต่ก่อนที่เขาจะไป เขาก็ได้จับรันตีไปขังเอาไว้ เพราะตอนนี้อาการของเธอเริ่มหนักแล้วเธอสวมชุดคลุมสีแดง คล้ายกับคนจะเข้าพิธีแต่งงาน นีน่าที่เห็นก็ไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะเธอดูน่ากลัวมากๆ ต่อมา พวกเขาก็รีบไปตามหายายแก่ที่ว่า แต่หายังไงก็หาไม่เจอ แถมตอนนั้นไฟในบ้านก็ได้ดับลง ทุกอย่างอยู่ในความมืด และยังไม่ทันจะถึงไหน ก็มีเงาสีดำได้ปรากฏตัวออกมา และแน่นอนว่านั่นคือรันตี ที่หลุดออกมาได้แล้วนะครับเธอจัดการกับนางเดียนทันที นีน่าที่เข้ามาเห็นก็ตกใจมากๆแต่เธอก็ยังพอมีสติเธอรีบวิ่งเข้าไปในห้องครัว เพราะที่นั่นมีห้องลับที่สามารถซ่อนตัวได้ ขณะเดียวกัน พวกโบโวก็ได้มาถึง พวกเขาเห็นว่าแม่ได้ถูกเล่นงานไปแล้วโบโวที่เป็นห่วงลูกจึงรีบออกตามหา แต่ในตอนนั้นทางด้านกีตาร์ก็ได้พบกับรันตี ที่ถูกปีศาจเข้าครอบงำเต็มตัว มันเดินตรงเข้ามาหาเธอ เธอที่คว้าจานได้จึงตีเข้าที่หัวของมัน แต่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับและเธอก็ถูกมันเล่นงานจนสลบ จากนั้นมันก็มาหาโบโว พร้อมกับเผยความจริงให้รู้มันบอกว่ารันตี ไม่ใช่ภรรยาของเขาอีกต่อไป เพราะก่อนหน้านี้เธอได้ไปทำพิธีกรรมบางอย่าง หนังก็เฉลยให้เราเห็นว่า ก่อนวันที่นีน่าผ่าตัดรันตีไม่มีทางเลือกเธอไปหายายแก่คนนั้นซึ่งยายแก่ก็คือหมอผี ยายแก่ได้ทำพิธี ให้รันตีแต่งงานกับปีศาจเพื่อแลกให้นีน่ามีชีวิตใหม่ และตอนนี้ปีศาจ มันก็จะจัดการทุกคน เพราะมันจะเอารันตีไปอยู่ด้วย มันคือเจ้าชีวิตของเธอ พอพูดจบมันก็จัดการกับเขาทันที จากนั้นมันก็ตามหานีน่า ที่แอบไปซ่อนอยู่ห้องใต้หลังคา มันตามหาเธอจนเจอ แต่โชคดีที่กีตาร์ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ กีตาร์พยายามต่อสู้ และนีน่าก็ไม่ยอมเหมือนกันเธอคว้าเอากรรไกร กะว่าจะจัดการตัวเอง เธอบอกว่าถ้าแม่เป็นแบบนี้เธอยอมป่วยเหมือนเดิมดีกว่า และจู่ๆหนังก็ได้ตัดไปอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเป็นมิติที่วิญญาณของรันตีอาศัยอยู่ รันตีได้ยินเสียงของนีน่า จึงทำให้เธอมีสติกลับคืนมา วิญญาณของเธอกลับมาเข้าร่าง เธอก็บอกว่าขอโทษที่เธอเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด เธอรู้สึกผิดที่ทำให้ทุกคนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้และดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวนะครับว่าเธอกำลังจะถูกครอบงำอีกแล้วเธอจึงขอร้องให้กีตาร์ พานีน่านี้ออกไป ก่อนที่เธอจะรับมือมันไม่ไหว ทางด้านกีตาร์ก็ไม่อยากทิ้งเธอนะครับแต่ก็จำใจต้องทำ กีตาร์พานีน่านี้ออกมา ส่วนทางด้านรันตี เธอก็จัดการกับตัวเอง โดยเธอราดน้ำมันใส่ตัว แล้วก็จุดไฟเผาทันที ทีแรกคิดว่าทุกอย่างน่าจะจบลงแล้ว เพราะนีน่ากลับมาป่วยเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะตอนนั้นชุดที่รันตีสวมใส่ จู่ๆมันได้มาโผล่ในห้องที่พวกเธออยู่ แถมยังมีเงาของยายแก่ ได้ตามมาหาพวกเธออีกด้วย และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ ซาวแสงสีเสียง กลิ่นอายของความโหดดิบ ตามสไตล์หนังผีอินโด ขัดใจอย่างเดียว คือตัวละครบื้อไปหน่อย รู้ว่าถูกปีศาจเข้าสิงก็ยังไม่หนี แต่โดยภาพรวมแล้ว หนังเรื่องนี้ ถือว่าทำได้ครบรสมากๆ ส่วนใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ